สวัสดีค่ะ
ของเราด้วยนะคะที่เห็นกันเลยเนี่ยเรามีคูปองแจกนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
สำหรับบริเวณ
วันนี้ใช่ไหมครับครับก็
AIS สยามบริเวณสยามสแควร์ Walking Street ซอย
จริงๆ งานวัน นี้เป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วครับที่
7 นะคะมาให้ทุกท่านลุ้นนะคะแล้วก็
จะเป็นการเรียกว่าโหมโรงเข้าสู่งาน
มีสิทธิ์ทำเข้า AIS สยาม Dance Space 1 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็พาเพื่อนเข้ามาได้ถึง 4 คน
จริงก็คือฟุตบอลสานสัมพันธ์ในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับงานวันนี้ก็คือ Back TU Boom เนาะเป็นคิวของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จัดอีเวนต์ครั้งนี้ขึ้นมาก็
เรียกได้ว่าโปรนี้มีค่ามากๆนะคะไปร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะคะที่บูธ AIS Seed 5G
รู้สึก ดีใจที่ได้ผลตอบรับที่เกินคาดมากเลยนะครับคนมา
อย่างรวมไปถึงนี่เลยนะครับ Playhouse นะครับสามารถเข้าไปกับเพื่อนได้หนึ่งคนนะครับข้างในเนี่ยมีกิจกรรมมากมายที่แบบว่าเรียกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับก็เช่นเคยนะครับที่บูธ
ร่วมกันเยอะมากๆนะครับก็ หวังว่าจะเป็น แบบนี้นะครับภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 31 มีนาคมวันจริงด้วยครับ
ฝั่งจุฬาค่ะวันนี้เรามาถิ่นเรามาอยู่ในถิ่นเขา
AIS Seed 5G ครับคุณกล้า
ใช่แล้วค่ะพูด
โอ้โหเรียกได้ว่า
5G เมื่อกี้
ชาวธรรมศาสตร์เนี่ยต้อนรับแบบอบอุ่นมากเลยค่ะ
อาจจะไทยเกินไป
ก็เห็นกำลังใจแบบนี้ก็สบายใจแล้วค่ะ
ใน 5G
คิดว่าวันจริงเนี่ยที่สนามศุภคนน่าจะเต็มแน่นอนทั้งฝั่งจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์เนาะยังไงก็อยากให้ทุกคนที่มาวันนี้
ได้เลยนะคะและใครนะคะที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือว่าใครที่ กำลังจะถ่าย story IG ในช่วงต่อไปหรือว่าถ่ายไว้แล้วเนี่ย
ยกทัพไปแล้วก็ไปบุกสนามศุภไปด้วยกันค่ะ
ขอความกรุณาทุกท่านนะคะร่วมนะคะแท็กมาที่ TUSU_ ธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็
แล้วอย่างเงี้ยแต่ละมหาลัยอะค่ะมีทีเด็ดอะไรแบบว่า ที่จะมาข่มกันขิงกัน
ขิงกันหน่อยข่มกันหน่อย
โอ้โห
CUTU Unity
<laughs> ทีเด็ดเหรอครับ
Unity Ball
จริงๆต้องบอกว่าอันดับแรกเลยคือ
2024 นะคะรวมไปถึง Facebook องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเพจ CUTU Unity Football Match
พูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นทีเด็ด นะครับพูดเยอะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นทีเด็ดนะครับแต่ว่า เอาจริงๆผมว่าแบ่งเป็นสัก 2 ส่วนหลักๆแล้วกันนะครับส่วนแรกเนี่ยคือทีเด็ดทางฟุตบอลนี่ทีเด็ดทางทีมฟุตบอลของเรานะครับก็ไม่อยากขิงเยอะนะครับแต่ว่าธรรมศาสตร์เพิ่งเป็นแชมป์กีฬามหาลัยมา
2024 รวมไปถึงโค้ชของเราด้วยค่ะกับช่องทาง @อมทและ CUTU 2024 ค่ะ
ติด
ล่าสุดนะครับ
โอ้โห
แฮชแท็กของเรานะครับงานในวันนี้เนี่ยเราอยาก
ไม่ขิง
ไม่ขิงเท่า
ไม่ขิงเยอะ
จะ
ไหร่
ไม่ขิงเยอะนะครับแต่ว่าส่วนที่ 2นะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นพาเหรดนะครับการแสดง
รวมภาพเก็บความทรงจำดีๆแบบนี้ไว้นะครับ2 แฮชแท็กด้วยกัน แฮชแท็กแรกนะครับ
performance นะครับการแปลอักษรต่างๆนานา
#ทีมธรรมศาสตร์แล้วก็แฮชแท็กที่
ก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เราก็ทำเต็มที่นะ
2 ของเรานะครับ
ครับเข้มข้นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับก็
back to boom โดยตัว to เนี่ยเป็น TU
ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆ
University ของเรา
โอ้จะบอกว่า
แล้วอยาก
ซึ่งช่วงต่อไปนะ
จุฬาก็ไม่น้อยหน้าค่ะนักเตะเราก็ตัวตึงเหมือน
<laughs> เออ
ว่าวันนี้เรามี
กัน
ยังไงโอเค
บูธสุดพิเศษมา
ก็เดี๋ยวเรามาเจอได้เลยว่านักเตะเราเนี่ย
ซึ่งต้องขอความร่วมมือ
เป็นยังไงไม่พูด
ครับ
นะคะคุณแม่ขอความร่วมมือ
เยอะของจริงไม่พูดเยอะค่ะ
โอเค
ส่วนการแสดงไม่ว่าจะเป็นพาเหรดหรือการแปลอักษรก็บอกเลยว่าเตรียมเนื้อหามาแน่นเอียดธรรมศาสตร์วันนี้เนี่ย
นะคะ หญ้าของเรานะคะเพราะว่าเขากำลังเจริญเติบโต นะคะคุณแม่ขาไม่เหยียดเด็ดหญ้าเล่น
ได้อายกลับบ้านแน่นอนพูดเลย
ว่าไปโอเค
เนาะคือ
อันนี้เราเรียกคนขึ้นสแตน
ไม่ใช่แบบโอ้วางงาน เด็ดไปเรื่อยๆเด็ดไป
ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า
จะเป็น มองจากมุมสูงอาจจะเป็นแผนอื่นได้นะคะรบกวนเอ็นดูน้องด้วยนะคะ
ด้วย หลายท่านอาจจะทราบเนาะว่าเป็นการเปลี่ยนคณะผู้จัดงานนะครับแล้วก็เปลี่ยน
หญ้าสนามของเรานะคะ
ชื่อในการจัดงานด้วยเหตุผลมันคือเรื่องของการที่
ค่อนข้างจะมีราคาแพงนิดนึง
อาจจะคณะผู้จัดงานเดิมเนี่ยอาจจะเรียก
ใช่
อย่ามาเล่นกับระบบนะครับผมแล้วก็ขอประกาศสักนิดนึงนะครับ
ว่าตกลงกันว่าไม่จัดละกันนะครับซึ่ง มันส่งผลทำให้เวลาเนี่ยมันเริ่ม
มีคนทำกุญแจมอไซค์หายนะครับผมมี
งวดเข้ามาทุกทีนะครับทำให้พวกเราเนี่ย ตอนได้รับงานมาเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นมากนะครับเรื่องของการแปลอักษรเนี่ยเป็นหนึ่งเรื่องที่เราใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวนานนะครับเรื่อง plate เรื่องอะไรเนี่ยใช้เวลาเตรียมตัวนานมากนะครับปีนี้เนี่ยเราก็เลย
หางจระเข้อยู่ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ทำตกไว้นะครับหรือว่ากุญแจเพื่อนใช้นะครับก็สามารถติดต่อขอคืนได้ที่สตาฟได้เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วนอกจากคันนี้มีสี่ล้อนะคะก็สามารถไป
เรียกว่าจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบมันสักหน่อยหนึ่งนะครับจากการแปลอักษรโดยคนโดยเพลททั่วๆไปที่เป็นกระดาษเนี่ย
รับได้ใครอยากจะมอเตอร์ไซค์สี่ล้อนะคะเชิญได้เลย นะคะนอกเหนือจากนั้นทุกท่านค่ะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้างานนะคะทำธุระส่วนตัวก็เชิญได้เลยที่อาคารนะคะ L7 ของเราด้านฝั่งนี้
เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเป็นจอ LED นะครับแล้วก็ไม่มีการเกณฑ์คนขึ้นสแตนในปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น LED แปลอักษรแทนนะครับ LED เป็นจอแบบนึกภาพจอ 1คูณ 1 เมตรแล้วก็วางเรียงบนสแตน
และด้านหลังของอาคารนั่นก็เป็นอาคาร AIS C3 นั่นเองค่ะสามารถไปใช้บริการได้นะคะ
ไปตาม plate แบบนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่มาทดแทนซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้ตัดเพราะว่าความที่เรามีปัญหากับแบบเก่านะครับแต่ว่าด้วย
นอกเหนือจากนั้นค่ะ ที่บอกไป ช่วงต่อไป
condition เรื่องการจัดทำจริงๆมันใช้เวลาค่อนข้างนาน
ให้เบ้าได้ไหมว่าจะต้องเป็นใคร
บอกได้เลยว่า
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมว่า
มีคน
ลองดูแล้วกันนะครับอยากให้ลองเปิดใจลองดูการแปลอักษรรูปแบบใหม่
เยอะมากๆอยู่แล้วคุณกล้า
หรอ
ไม่เชื่อลองขอเสียงดู
ครั้งนี้ดูด้วยครับ
ทางจุฬาเหมือนกันไหมคะ
จริงไหมจริงไหม
เหมือนกันเลยค่ะก็
ไหนไหนไหนใครมารอบ้าง
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ discuss มาด้วยกันเนาะอย่างตามชื่องานเลยค่ะ ปีนี้เป็นโอ้โหเสียงดังมากเป็นงานบอลส
โอ้
แต่อย่างใดเพราะว่าปีนี้การแปลอักษรเราใช้รูปแบบเป็นจอ
โอ้โห
LED แทนเนาะไม่ได้ใช้คนส่วน
คือเรียกได้ว่า
ที่เหลือก็เป็นรูปแบบของการซื้อบัตรเข้ามาตามปกติ
มาแล้วนะ กำลังก้าวเท้าลงมาละ
แล้วเตรียมตัวไป ถึงไหนแล้วคะพร้อมหรือยัง
ขนลุกขึ้นมาถึงนี่
ขนลุกมาก
หรือว่าเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หรือว่านี่เลยนะคะ
โอ้จริงๆก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยพร้อมมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยระยะเวลาจำกัดนะครับ
เขาเป็นทั้งนักร้อง นักแสดงรวมไปถึงเขาเป็นลูกพี่ยกด้วยนะคะทั้งสองคนนี้
สารภาพตามตรงยังไม่ได้เสร็จหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่ายังไงถึงวันงานจริงเนี่ยเรียบร้อยดีแน่นอนนะครับเพราะว่า
ทั้งสองท่านนี้ มีใครมาดูพี่ปอร์เช่กับพี่ปูไหมจ๊ะ
ทุกคนทีมงานของเราทุกคนทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยเราตั้งใจมากที่อยากจะให้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่จะมาเข้าร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้น
นี่แหละนี่แหละ
ยังไงนะครับอยากให้มาเป็นกำลังใจให้กันมารอดูผลงานของพวกเรากันนะครับที่สนามศุภชลาศัย 31 มีนาคมนี้ครับ
ลูกพี่ยกอีกคนหนึ่งละกัน
แล้วมีแต้มในใจไหมคะว่า
จากตระกูลจิระอนันต์นะคะเลือกคนจานใครมาดูลาน่าขอ
จะเท่าไหร่เท่าไหร่
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะตาม
เสียงหน่อยจ้า
ชื่องานแล้วนะคะงานฟุตบอลสานสัมพันธ์ 2024 ก็ขอเป็นแบบ
ท่านสุดท้ายท่าน
24 ต่อ 20 แล้วกันค่ะ
มาสำหรับอีกฝั่งบ้างใครมารอ
เตะฉ่ำ
โยนความกดดันไปที่นักเตะแล้วนะตอนนี้
แจมเฮไหมครับ
อันนี้เตะบอลหรือตีวอลเล่ครับ24 ต่อ 20 เยอะเยอะเหมือนกันนะฮะผมว่าเอาสบายๆแล้วกันนะครับผมแบบชนะแบบไม่บาดหมาง
ตกใจ
อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้เมื่อกี้กรี๊ดไปเยอะแล้วนะ
เยอะเอาสัก 1-0 พอครับ
1-0 คือจุฬา
ครับสำหรับใคร
จุฬาชนะเอ๊ะไม่ใช่สิธรรมศาสตร์ชนะใช่ครับธรรมศาสตร์ชนะครับ
ไว้เลยนะครับผมทั้งเรียกเลยว่ามีหลายอย่างมากนะครับแล้วก็กับกับข้าวนะครับมีเต็มไปหมดแล้วคุณป้า
โอเค เราไม่งานบอลเนี่ยไม่ได้จัดมาประมาณ 5 ปี เนี้ยเราแบบเราคิดว่า
ใช่แล้วค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าใครถ่าย story นะอย่าลืมรีบแท็กคือตอนนี้เนี่ย
มันจะมีความคาดหวังจากคนที่รอ เรารับมือกับ
โอ้โหเรื่องความคาดหวังจริงๆต้องบอกว่ามีมาตั้งแต่
วันนี้ขอได้ไหมขอเป็นที่หนึ่งใน Twitter ได้ไหมใน X ได้ไหม
เริ่มเลยว่าปีนี้จะจัดไหมพอจัดก็ยังมีความคาดหวังต่ออีกว่าจะจัดได้ดีหรือเปล่าจัดได้เทียบกับแบบเก่าแบบได้เท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับความกดดันในฐานะผู้จัดงาน
ปั่นยอดให้หน่อยนะคะรบกวนปั่นยอดให้หน่อยเท่าไหร่ดิฉันก็ยอมจ่ายนะคะ จ่ายเป็นอะไรดีหรือจะเป็นถ่ายรูปคู่ดีไหม
บอกตรงๆว่ามีอยู่แล้วแต่ว่า
อาจจะดีนะอาจจะเป็นถ่ายรูปคู่
ไม่ได้กดดันมากขนาดนั้นค่ะพูดตรงๆว่า
อ๋ออันนี้รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ย
เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่เนาะเราก็อยาก
อดใจรอแป๊บนึงค่ะน้องๆค่ะให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวนะคะ
ให้อะไรใหม่ๆในเมื่อมันไม่ใช่งานฟุตบอลประเพณีในชื่อเดิมแล้วมันเป็นงานฟุตบอลสานสัมพันธ์มาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องยึดโยงกับงานแบบเก่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นอะไรใหม่ๆ
ฝากนิดเดียวมาแล้ว
เข้าใจ
โอเค
ต่อ
ค่ะ
ต้องนะครับผม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ปีนี้ต่อให้ไม่เหมือนเดิมมันก็รู้สึกว่าก็เป็นโอกาสใหม่ละกันที่ได้เปิดมุมมองของเด็กเจนใหม่ว่าเรามีมุมมองยังไงบ้างอยากนำเสนอไอเดียยังไงก็ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้น
จะไป เหมือนกันกรี๊ด ด้วยฝั่งนู้น ใครมาลูกใครมา
คล้ายๆกันเลยครับก็คือความกดดันจริงๆมีอยู่แล้วบ้างนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็พยายามคิดว่าโอเคเอาล่ะนะครับไม่ได้จัดมา 4-5 ปีนะครับปีนี้เปลี่ยนคณะผู้จัดเปลี่ยนชื่องานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามคงเอาไว้ซึ่งเสน่ห์
โสดไม่ได้มาคนเดียวโสด
ที่ทุกคนอยากจะเห็นมากที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ตีกรอบว่าจะต้องทำตามสิ่งเดิมๆที่มีมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามพัฒนาสิ่งใหม่ด้วยเช่นกันครับก็เลยไม่ได้แบบกดดัน 100% ขนาดนั้นเพราะว่าเราก็มี adapt อะไรใหม่ๆเข้าไปครับ
ถูกต้องสมกับคำยกจริงๆนะคะเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง
งานสุดท้ายให้เชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือว่า
CU TU
คนทั่วไปเชิญชวนมาร่วม
Mini Land
ครับ
อ่ะ
โดยเรา
เอาก่อน
เชิญชวนก่อนไหมผมก่อนนะครับ
ทีม
ก็
นะครับ
เชิญชวนนะครับ31 มีนาคมนี้นะครับที่สนามศุภชลาศัยนะครับถ้าสะดวกอยากให้ไปเจอกันที่สนามนะครับถ้าไม่สะดวกเรามีถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง AIS Play ด้วยนะครับก็
มากที่สุดทีมนั้นจะ เป็นผู้ชนะนะครับและทีมที่ได้คะแนนรองลงมานะครับพวกเขาก็จะได้ของรางวัล exclusive เช่นกันครับคุณย่า
ยังไงช่องทางไหนก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ นี้กันนะครับพวกเราตั้งใจกันมากๆเชิญชวนทุกคนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนเลยนะคะทั้ง
ชาวด้อมจ๋า
นิสิตปัจจุบันทั้งนิสิตจุฬาธรรมศาสตร์ศิษย์เก่าทั้งสองสถาบันหรือจะเป็นบุคคลทั่วไปภายนอกก็ได้บอกเลยว่า
ชาวด้อมจ๋า พร้อมไม่พร้อมจ๊ะ
ไฮไลท์ในงานเนี่ยมีเพียบแค่มาเอาของจากสปอนต่างๆที่มาสนับสนุนเราในงานนี้ก็ได้ว่าคุ้มแล้วยังไงก็อยากให้ ให้มาเจอกันเยอะๆนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตัวแทนจากฟาก
สามารถซื้อบัตรได้ที่ช่องทาง Ticket Melon เลยค่ะ
ฝั่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ได้ทุกทางเว็บไซต์ Ticket Melon เนาะมีบัตร
ส่งออกจากประตูเชียงราก
3 ราคาค่ะ 150 บาท 100บาทแล้วก็ 50 บาทซึ่งตอนนี้เนี่ย
จากธรรมศาสตร์ของเราค่ะท่านแรก
150 บาทกับ 100 บาทเนี่ยโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วของทั้งสองมหาวิทยาลัยแต่ว่า
พี่ปอเช่ทานศิวกราอดุลสุทธิกรคุณต่อจากคณะ
สำหรับใครที่ซื้อในเว็บไซต์ไม่ทันสามารถมาซื้อในหน้างานวันจริงได้ค่ะ แต่จะจำนวนจำกัดนิดนึงยังไงก็รีบๆมากันนะคะ
ตามมาติดๆค่ะตามมาติดๆค่ะกับศิษย์เก่าจาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ